บอกเลยว่าการแก้หนี้บัตรเครดิตไม่ยากขอแค่รู้ว่ามันมีวิธีไหนบ้าง วันนี้รับรองว่าฟังให้จบคุณแก้หนี้บัตรเครดิตของคุณได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ Money Monkey by Monkey จ้าโอนะคะ เรื่องเงินเรื่องง่ายค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ สถานที่สวยๆแบบนี้ไม่ใช่ห้องนอนโอแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการแก้หนี้บัตรเครดิต จริงๆต้องบอกว่าหนี้จากบัตรเครดิตเนี่ยเป็นหนี้ที่คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นกันค่อนข้างมาก เป็นแล้วหาทางออกไม่ได้นะคะ แล้วก็อาจจะไปตัดสินใจผิดๆ อย่างเช่น ไปกู้หนี้นอกระบบ หรือไปทำบัตรใหม่เพื่อไปโปะบัตรเก่า อย่างที่โอเคยบอกไป อี พี ก่อน ซึ่งมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหามากๆ บอกเลยว่าการแก้หนี้บัตรเครดิตไม่ยาก ขอแค่รู้ว่ามันมีวิธีไหนบ้าง วันนี้รับรองว่าฟังให้จบคุณแก้หนี้บัตรเครดิตของคุณได้แน่นอนค่ะ อันดับแรกเมื่อคุณเป็นหนี้บัตรเครดิต คุณต้องรู้ก่อนค่ะว่าสถานการณ์ของคุณนั้นเป็นหนี้เสียแล้วหรือยัง ถ้าเป็นหนี้เสียแล้วก่อนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี หกสาม คุณสามารถเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ By Sam ได้นะคะหนี้ไม่เกิน สอง ล้าน ก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทางเว็บไซต์ หรือว่าจะเป็น Facebook ของ Debt Clinic by Sam เลยก็ได้ หรือจะไปดู อี พี ก่อนของ Money Monkey ก็ได้ ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะคะ เข้าร่วมโครงการได้เลย แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่เป็นหนี้เสีย คือยังค้างจ่ายไม่ถึง เก้าสิบ วัน มีวิธีไหนบ้างล่ะ มาฟัง เริ่มแรกดูก่อนเลยว่าคุณสามารถจ่ายขั้นต่ำของหนี้บัตรเครดิตที่คุณเป็นอยู่ได้ไหม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายไหวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายไหวเนี่ยก็จ่ายต่อไปก่อน เพราะว่าประวัติคุณก็จะไม่เสียนะคะ แต่อันเนี้ยโอ้แนะนำส่วนตัวนะ คือจะเหมาะกับคนที่รู้ว่าในอนาคตอันใกล้เนี้ยคุณสามารถที่จะมีเงินก้อนใหญ่มาโปะปิดหนี้ตัวนี้ได้ แล้วคุณขาดสภาพคล่องในช่วงนี้ อยากจ่ายขั้นต่ำไปก่อน หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็เหมือนแบบดอกมันก็จะค่อยๆสะสมแล้วก็พอกไปเรื่อยๆนั่นเอง ถ้าเริ่มรู้สึกว่าจ่ายขั้นต่ำไม่ไหว สามารถไปติดต่อผู้ให้บริการสินเชื่อ หรือว่าผู้ออกบัตรให้กับคุณได้เลยค่ะ ในการเจรจาประนอมหนี้ ไปติดต่อขออะไรได้บ้างล่ะ ขอขยายระยะเวลาการชำระหนี้ หรือขอทำเป็นสินเชื่อระยะยาวที่เรียกว่า Term loan นั่นเองค่ะ สองอันนี้คล้ายๆกันก็คือว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงมาเหลือไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ คือหลักเนี่ยจะเหมือนกันก็คือว่าขยายระยะเวลาการชำระหนี้ของคุณออกไป ค่างวดของคุณจะถูกลง ดอกเบี้ยก็ถูกลง เหลือไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ หรือสุดท้ายสำหรับใครที่มีสินเชื่อบ้านอยู่แล้ว แล้วสินเชื่อบ้านเนี่ยโอ้ยจ่ายตรงตลอดยังไม่เป็นหนี้เสีย ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเอาหนี้บัตรเครดิตของคุณเนี่ยมาขอรวมหนี้กับสินเชื่อบ้านก็ได้ โดยสินเชื่อบ้านนั้นๆเนี่ยต้องไม่เป็นหนี้เสียนะคะ ดอกเบี้ยก็จะได้ถูกลงไปอีก ที่สำคัญคือ โดยมีเงื่อนไขว่าหนี้บัตรเครดิตของคุณและสินเชื่อบ้านจะต้องมาจากธนาคารเดียวกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละหลักเกณฑ์ที่โอได้พูดไปจะได้มากหรือว่าได้น้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละผู้ให้บริการสินเชื่อ เขาจะพิจารณาสถานการณ์ของคุณด้วยนะคะ ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆ แล้วก็สถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ จากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถมาใช้บริการศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ฟรีเลยนะคะ แค่เพียงคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนหรือว่าจองข้อมูลล่วงหน้าได้ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ แต่ว่าถ้าดูคลิปนี้จบแล้วเกิดข้อสงสัยอะไรต่างๆนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามทางศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือว่าสคงได้ที่เบอร์ หนึ่งสองหนึ่งสาม ค่ะ โอเค ฟังมาถึงตรงนี้แล้วบางคนอาจจะกุมหัวเล็กน้อยนะคะว่ามันอะไรกันเนี่ย คือไม่เป็นหนี้ดีที่สุดค่ะ แต่เรากำลังพูดถึงเคสที่ว่าเราเป็นไปแล้วทำยังไงได้บ้าง ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นความรู้หลายๆคนจะนำไปแก้กับเคสของตัวเองได้ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเป็นหนี้เนี่ยไม่ได้ฆ่าใครตายค่ะเป็นได้ก็แก้ได้นะคะ ขอให้คุณมีสตินะ และก็ไม่สร้างหนี้ใหม่เพิ่มนั่นเอง เป็นกำลังใจให้ทุกคนแก้หนี้ได้สำเร็จนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบโอ้ฝากแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ